Start your engine! タイヤ交換。
Figuarts TV เอ่อก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะที่มาร่วม ชุมนุมกันในวันนี้นะครับ <coughs> คุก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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นห่างๆคุกดีกว่านะ <laughs> ก็ขอสวัสดีนะครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Figuarts TV นะครับอ่าก็จะเห็นว่าเนี่ยฮะมีพวกเราก็เริ่มลงทุนลงอะไรกันบ้างนะ มีโต๊ะมีอะไรมีฉากหลังมีอะไรด้วย อ่านะครับก็นะครับเป็น อ่ะบรรยากาศใหม่ๆกันบ้างนะครับอ่ะก็ในวันนี้นะครับ เอส เอฟ ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้จะเป็น เอส เอฟ ที่เกี่ยวกับตัวไหนจากซีรีส์ไหนก็เชิญชมกับตัวอย่างกันก่อนครับ ครับผมช่วงนี้ก็เป็นช่วงตัวอย่างนะครับอ่ะวันนี้เราขอไปเร็วนิดนึงนะเพราะว่าตัวที่เราจะรีวิวนะครับบอกเลยแล้วกันเป็นตัว เอส เอฟ Kamen Rider ไกมุกับ Kamen Rider Baron นะครับอ่าไกมุจะเป็น Pine Arm นะครับบารอนก็จะเป็น Mango Arm นะฮะก็จะเป็นตัวคู่นะครับก็มาขอผู้พันทำเพลงนะครับเราขอคัดไปที่ตัวกล่องด้านในเลยครับชิคกิ้งนี่นะฮะก็ด้านหน้าของกล่องจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วนี่ก็คือด้านข้างนะฮะนี่คือด้านหลังนะฮะอ่านะครับอ่ะต่อไปเราไปดูถาดข้างในกันครับชิงนี่นะฮะอ่าก็นี่เราจะเป็นถาดด้านในครับก็ถาดจะมีมาทั้งหมดสองชั้นด้วยกันนะครับก็จะมีชั้นของตัว fig นะฮะแล้วก็ชั้นของ part เสริมต่างๆนะฮะ accessory ต่างๆนะครับที่แถมมาในกล่องนะครับ อ่านี่ก็จะอ่าเป็นแพ็คคู่นะครับมาคู่นะครับอ่า ส่วนอ่าต่อไปนะครับ เอส เอฟ ตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจเราไปติดตามชมจากช่วงรีวิวกันเลยครับ อ่านะครับก็ชมตัวอย่างกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่า เอส เอฟ ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ก็คือ เอส เอฟ Kamen Rider ไกมุ Pine Arm และ Kamen Rider Baron Mango Arm นะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของไกมุกันก่อนนะครับ อ่ะก็คร่าวๆนะครับก็สินค้าอันนี้นะครับเป็นสินค้าประเภท Limited นะครับวางขายเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานี้เองนะครับก็จะเห็นฉากแปลงร่างคร่าวๆนะครับก็มีสับปะรดนะครับเป็นร่างสับปะรดทีนี้เรามาดูเนื้องานโดยรวมกันเลยนะครับ เนื้องานโดยรวมนะครับนี่นะฮะก็ลงรายละเอียด detail มาได้สุดยอดนะฮะเหมือนในหนังเป๊ะๆเลยนะครับนี่ก็เป็นส่วนของลำตัวนะครับ
ต่อมาในส่วนของเข็มขัดนะครับ ก็เป็นเข็มขัดเซงโงคุนะครับ เหมือนเดิม ก็รายละเอียดสวยงามเหมือนเดิมเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะฮะ ส่วนต่อมานะครับ เราอ่าอันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับ เรามาดูจุดขยับนะครับ จุดขยับก็คือ body นี้เป็น body ไกมุนะครับ ก็มีจุดขยับตรงแขนนะครับ มีจุดขยับตรงขาเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ อันนี้ก็ เนี่ยขยับขาได้นะครับ แล้วก็ยกขาได้สูงนะครับ แล้วก็ก้มตัวนะครับ โค้งตัวได้นะครับ แล้วหมุนคอนะครับ หันหน้าได้นะครับอ่ะจุดเด่นของจุดขยับของตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่เกาะไหล่นะครับ สังเกตว่ามันจะเป็นแผ่นยาวๆลงมานะฮะ ก็ตรงข้อต่อของแต่ละแผ่นนะ ก็จะมีจุดขยับอยู่ด้วยนะครับ ทำให้การขยับดูสมจริงนะครับ แล้วก็สามารถขยับได้อย่างไม่ติดขัดนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ส่วนต่อมาเรามาดูของแถมนะครับ ของที่แถมมาก็โคตรเยอะเลยครับ มีมือนะครับ ทั้งหมดสองคู่นะฮะ ก็มองเป็นสีข้างก็ได้มันจะดูได้เยอะนะฮะ แล้วก็ชิ้นต่อมานะครับ ก็คือดาบมุโซเซเบอร์นะครับ ซึ่งก็แถมมาตามปกตินะครับ ถ้าเป็นไกมุร่างหลักนะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นลูกตุ้มนะครับ พายไอรอนนะฮะก็จะเป็น เป็นอาวุธในรูปแบบลูกตุ้มนะฮะ ก็จะมีด้ามจับ แล้วก็มีในส่วนของโซ่นะฮะ แล้วก็มีลูกตุ้มนะฮะ เรามาดูในส่วนของรายละเอียดของพายไอรอนกันนะครับ นี่ก็คือในส่วนของลูกตุ้มนะฮะ นี่นะฮะ เป็นรูปสับปะรดสวยงามนะฮะ แล้วก็มีรายละเอียดของโซ่นะครับ ที่ทำมาเหมือนจริงมากเลยนะฮะ แล้วก็มีด้ามจับนะฮะ แหม ด้ามนี่สุดยอดเลยนะฮะ ก็นะฮะ ค่อนข้างซาดิสนะฮะ ใช้โซ่นะฮะ ย้าย <laughs> ไม่ใช่นะฮะ อ่ะ ต่อมานะครับ ก็สามารถนำมาใส่กับดาบมุโซเซเบอร์ได้ด้วยนะครับ อ่ะ นี่นะฮะ ก็จะทำให้เป็นอาวุธ อ่ะ ยาวมากเลยนะฮะก็สามารถนำมาใส่ที่มือได้นะฮะ ก็จะทำให้ action ท่าทางเวลาแบบถืออาวุธตรงนี้ได้นะครับ อ่า นี่นะฮะ แต่ว่าข้อเสียมันคือมันเป็นโซ่นะครับ มันเป็นโซ่จริงๆเลยนะครับ ก็เลยทำให้อาจจะทำให้เรื่องของการแบบ action อะไรมันยังไม่ถึงใจเท่าไหร่นะ แล้วก็ลูกเล่นนะครับ ก็สามารถถอดล็อกซีดแล้วมาใส่กับดาบมุโซเซเบอร์ได้เหมือน เอ่อ เหมือนตัว เหมือนร่างแรกนะฮะ นะครับ ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นพายล็อกซีดนะครับ ทั้งสองแบบนะครับ โอเค อ่า เรามาดูในส่วนของบารอนกันบ้างนะครับ นี่ก็คือ SHF Kamen Rider Baron Mango Arm นะครับ นี่ฉากแปลงร่างก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะฮะ ก็เป็นร่างมะม่วงนะฮะ เกาะมะม่วงนะครับ นี่นะฮะ ก็เรามาดูรายละเอียดโดยรวมกันนะครับ นี่นะฮะ ก็ถือว่ารายละเอียดดีพอๆกันเลยนะครับ นี่สุดยอดมากเลยนะครับ แล้วก็เข็มขัดนะครับ ก็สวยงามนะครับ ตามแบบฉบับของเซงโงคุนะฮะ ส่วนต่อมาจุดขยับก็จะเหมือนกับของไกมุทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนหรือขานะครับลำตัวก็ก้มก้มลงมาได้นะครับ หัวก็ขยับได้นะครับ รอบทิศนะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งในตัวบารอนตัวนี้นะครับ ก็คือจะมีผ้าคลุมนะครับ แล้วก็ผ้าคลุมตรงนี้ก็จะมีจุดขยับด้วยนะครับ ก็สามารถขยับได้ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะ อ่าตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับ SHF Kamen Rider Duke และก็ Baron Lemon Energy Arm นะครับ ก็มีผ้าคลุมเหมือนกันนะฮะ หลังๆมานี่จะใส่จุดขยับไปในผ้าคลุมด้วยนะ ก็ถือว่าสุดยอดนะฮะ สวยงามนะฮะ มาดูของแถมกันเลยนะครับ ของที่แถมมานะครับ จะเยอะหน่อยก็คือมีมือทั้งหมด สาม คู่นะครับ ก็เยอะเยอะกว่าเดิม อ่ะชิ้นต่อมาก็จะเป็นอาวุธนะครับ Mango Punisher นะฮะ ก็จะเป็นค้อนรูปทรงมะม่วงนะฮะ อาจจะต่างจากค้อนกีดอนเนาะ ก็เป็นค้อนด้ามยาวๆนะครับ นี่นะฮะ แหมท่านผู้ชมนะครับ งอนผมอีกแล้วนะครับ มองค้อนเชียวนะครับ เย้ย ไม่ใช่นะฮะ อ่ะ นี่ก็คือรายละเอียดคร่าวๆนะครับ แล้วเราก็สามารถนำไปใส่กับบาลอนได้นะครับ นี่นะครับ ก็จะถือก็จะเป็นถือค้อนนะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายนะครับก็คือ Mango Lock Seat นะครับ ทั้งสองแบบนะฮะ อ่ะนะครับ ก็ผ่านพ้นไปแล้วนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ SHF Kamen Rider Gaimu Pine Arm และ SHF Kamen Rider Baron Mango Arm นะครับ เนี่ยนะครับ ก็ เหนื่อยๆนิดนึงนะครับ มันสองตัวในในกล่องเดียวนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็คุ้มเหมือนกันนะ อ่า เรื่องรายละเอียดเนื้องานอะไรก็ถือว่าโอเคเลยครับ นี่นะฮะ ก็วันนี้ก็บรรยากาศสบายๆนะครับ ริมน้ำนะครับ ภูเขาต้นไม้นะฮะ ก็ทำให้บรรยากาศสดชื่นขึ้นนะฮะ อ่ะ อ่ะ ทีนี้เราอ่ะก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับเรื่องข้อมูลข่าวสารนะ ขอขอบคุณบอร์ด มด เอ็ก Toy นะครับ เว็บไซต์ดีๆของคนรักของเล่นนะครับ แล้วก็เพจ Figuarts เพจอื่นๆนะครับ เพจ Figuarts Lover Thailand นะครับ หรือเพจอื่นๆ แล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่ช่วยแชร์คลิปของเรานะครับ ช่วยมาคอมเมนต์นะครับ มาไลค์เป็นกำลังใจให้แอดมินตลอดตลอดเลยนะครับ อ่านะครับ และสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ของเรานะครับ ร้าน พี วี เอ็ม Collector Toy นะครับอ่าสนใจรายการไหนสินค้าไหนก็ติดต่อร้านนี้ได้เลยนะครับอ่าก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่นำของมาให้พวกเรารีวิวกันนะครับ สุดท้ายก็แอดมินก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณนะฮะ ส่วน SHF ตัวถัดไปที่เราจะรีวิวนะครับ ก็เทปหน้าเป็นเทป request อีกแล้วนะครับ แต่จะรีวิวอะไรเดี๋ยวเราจะประกาศกันในเพจเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คงจะเอ้ย อุ้ย โอ้ย ถึงว่าล่ะครับ มีแม่น้ำลำคลองเต็มไปหมดเลย เราอยู่ในยุคดึกดำบรรพ์นี่เองนะครับ ก็คงต้องขอรีบลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไดโนเสาร์ตัวนั้นมันมาแดกเรานะครับ <laughs> อ่ะก็มีความสุขกันมากๆครับนะฮะ ก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ